มีอันนั้นได้บ่เด้อถือได้บ่
ได้บ่ได้บ่ มาช่วยเวียกพ่อได้มื้อนี้ได้ ได้บ่ อ่ะ
ได้อยู่
โอ้ไปย่างย่างบ่ธรรมดา
บ่ธรรมดา
ได้ย้อนอยู่ใส่เนาะ
ตึม
ย่อเตียงกันได้ย้อนอยู่ได
ดังจนพุด ไปลงไปพากันยากไป
ไปยังก่อน
ยังได้บ่นุ่น <laughs> ก็ได้ช่วยเนาะ มาทางนี้บาดนี้เนาะ
บ่แม่นเบื้องข่อยนี่
ฮะบ่ถึกเบื้องบ่นี่นะ
บ่นี่
บ่ถึกเบื้องน่ะมันบ่แห้งบ่
แห้งได้ทำแม่นเบื้อง
เออ
หาเฮ็ดบ่
มาขึ้นเทิงเลย
เทิงได้บ่
เอ้า
มาก่อน
หนึ่งสองสามลุย 9208พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ <laughs> พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ในช่วงบรรยากาศตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย แวะเข้ามาหาทางน้องเตี้ยเพิ่นเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ กราบทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกับช่องบ่อแสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพบพ้อกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ที่หน้าบ้านเฮือนซานของทาง น้องเตี้ยและพี่น้องเด้อนะ ที่พักที่เช่าของทางน้องเตี้ยคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อวานนี้ พบพ้อกันช่วงค่ำๆอยู่ที่พักที่บ้านหรือว่าเดินใหม่ของน้องเตี้ยอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้พบพ้อกันอยู่ที่ อัน ที่พักที่เช่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้ก็ โธ่น้องเตี้ยเพิ่น พอดีค่ำพอดีเมื่อวานนี่ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมาส่งเสาพี่น้องเอ้ยเนาะไปเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางน้องเตี้ยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่น เฮ็ดหยังเด้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะไปนะพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่เนาะมื้อนี้ก็ เดินทางมานำกัน4คน5คนพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งอนุนน้อยนำพี่น้องเอ้ย ผู้ทางนี้เตรียมหยังเด้บัดนี้เสือกันพล กำลังมาแต่บ้าน มาแต่บ้านเนาะ เมื่อบ้านบ่ เมื่อยังน่ะโว้ว ยาดุนนี่
เออลุงจิตเห็นแล้ว ลุงจิตพลาดแล้วลุงจิต
โอ้เต็มเต็มพี่น้องเอ้ยเนาะ
9208
<laughs> ไล่ป้ายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้หลายมื้อแล้ว
สบายดีก่อนเด้อทางนี้เนาะ
โอ้ยสบายดี
พี่น้องเอ้ย
ทัวร์นำเบิดมื้อเลยมื้อนี้
โอ้โต หักแท้นี่ เรื่องต้องอยู่นี่ เนาะ
หาก็ได้มามื้อ
เออมามื้อนี้เลยบ่
เอามื้อซื้อนั่นเด้
มื้อซืนแสดงว่ายังไม่ได้ออกได้
9208พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ <laughs>
ดีแล้วที่สอบกับตำรวจ
น้องเตี้ย
ที่สอบกับตำรวจเขา
ฮะ
เร็วกันกับตำรวจเขา
พอ อยู่ภายแดน
ว่าอยู่หยังคือบ่ไปเอาป้ายเอาป้ายว่าเขาบอกว่าเดือนเก้าว่ะ
เพราะว่าเดือนเก้า เดือนเก้าก็เดือนเก้าแล้วพอประจักษ์ว่า
ห่วย
โอ้ย
ตำรวจ
เพิ่นว่าคันได้ตัวนี้มามันสิฮอดยังเดือนเก้าเขาว่า
พวกเราจะใช้อารมณ์ไร
เอาบ่ได้เอาใบซื้อขายเพิ่นเบิ่งบ่จ้ะ
เอาไปอันนั้นให้เบิ่งเขาก็
ไอ้ มันออกแล้วนะปลายเรืองนี่
เขาว่ามันออกแล้วป้ายเขา
อ๋อ
ทะเบียนก็จะออกก็ได้นะว่าเอา
แบบว่าเพิ่นเห็นกำหนดเฮาซื้อมาหล่นเต็มแล้ว
แม่น
เจ้าของห้างก็ว่าเดือนเก้าก็เดือนเก้าเขาว่าบ่เกี่ยวกับเจ้าของห้างเพิ่นว่าเกี่ยวกับตำรวจเนี่ยตำรวจเฮ็ดเวียกเจ้าของห้าง
อ๋อ
บ่มีสิทธิ์บ่มีสิทธิ์มีแต่เขาไปตีหัวมันเท่านั้นแหละเขาว่า พอเดี๋ยวนี้แหละ
ปลดหมวก
โอ้
โอ้สูนแฮงแล้วบัดนี้เนาะ
คือกัน
เรียนเถียงกันกับตำรวจเลย
อยู่ไผแรงนี่บ่ไผแรงนี่บ่
เถียงกับตำรวจเลย แม่น
เด็กหลักสี่พุ่น
ใส่หมวกกับปลดหมวกใส่ตำรวจเลย เถียง
พอใส่หมวกอันนี้
เพิ่น บ่เพิ่นว่ารถเฮาอันนั้นบ่
กันว่ารถ
พอได้ใช้กันน็อกเพิ่นว่าพอบ่ได้ใช้
อ๋อบ่ได้ใช้กันนอกเพิ่นก็เลยถาม
พอว่าพอเจ็บตา ว้ายพอเจ็บตาจะเอาขึ้นแวนมันตี ว้ายเพราะว่าบ่ใช่แล้วเพราะว่า
แล้วก็เลยไปเลยบัดนี้เลยไปหารถเลย
เพิ่นว่าโอ้ย
อู้
เพิ่นว่า รถบ่มีป้ายเอาบ่มีป้ายแล้วเขาว่าให้ยิงว่ะไอ้ว่าให้ยิงเพิ่นว่าจะเข้าหาเนาะเดินเก่า
จังได๋ โดย บ่ได้เอาเงินเอาหยังนำดอกว่า
บ่แล้วพอเถียงเลย
บ่เถียง
พอเถียงแห้งเด้เพิ่นว่าโอ้ยจะใช้อารมณ์หลาย ว้ายไม่ใช่เมียเจ้าก็เอิ้นเมียเจ้ามาเอิ้นเมียคือเก่าหั่นแหล้วเขาก็ยังกระแทกใช่แล้ว
เออ
ยาเทียบเพิ่นว่ายาทับกัน
สิอยู่ซี่หยังรถเฮาถึกบ่ได้เนาะ
ว่า
เออ
จะได้เงินจะได้เงิน
บ่แล้วเพิ่นก็อยากให้เฮาไปเอาป้ายซื่อ
แม่น
เอาไปก็ว่าแห้ง
เออ
ก็เลย
โทษ
บอกเห็นพูด
ว่าตัวเองเป็นคน
เออ
ใช้อารมณ์แห้งว่า
เออ
กระแทกใช่แล้วเคยกระแทกที่ตำรวจว่า
เออ
จักผิดจักแม่นนะเพราะว่าเพิ่นว่าบ่ได้เท่านี่ เก่งมีแต่เทียงว่า
แต่เพิ่นก็เอาหนังสือเหลืองให้อ้าไปไปไปนะ
เออ เออ
ไปเจ้านะหักก็ตำรวจนั่นก็รู้จักกันอยู่ กับเพิ่นนี่นะ
เออแต่เพิ่นอยากซ้อเนาะ
ก็เพิ่นอยากสอ
มีป้ายคันมีป้ายมีหยังแล้วก็เพิ่นก็บ่นล็อกบัดนี้เนาะ
บ่มีป้ายกับมันก็เนาะ
ยอมคันว่าลัดก็ลัดอยู่หนทางเพิ่นยังให้ขึ้นพุ่นอีกว่าเพราะว่าขึ้นเฮ็ดหยังอีกบอกว่าไปจากหัวหน้าไปผู้นี้ไปหัวหน้าพุ่นแล้วไปสิผู้หญิงเด้อผู้หญิงบ่ว่าอารมณ์ขึ้นนะผู้หญิงตำรวจพอก็ห้าม
อ่า โอ้ บัดนี้ครบแล้วปุ่มหลอกปุ่มเรืองบัดนี้น่ะ
ไปครบแล้ว
เออครบมาบ่แล้วบัดนี้เนาะ
ไปทางนี้นั่นไล่แต่ปื้มเหลืองไล่มา
ไปกับพ่อผู้หญิงแต่เช้า
ฮะ
อันน่ะไล่ปื้มเหลืองไล่มาก่อน
ทวิตน่ะบ่
ได้ละ
ป้ายมาหลัง
ไล่แล้วตัวนั้นไล่มาก่อนป้ายเนี่ยมาดังไหลหากมาส่ง
ทะเบียนก็มีแต่ว่าผู้เจ้าของห้าง
อ๋อ
ป้ายนะ
บ่แรกที่ผ่านมาน่ะเฮามีปุ่มเหลืองก่อน
เลย
มีปุ่มเรื่องก่อน
แต่บัดนี้ป้ายมาหลัง
เลย
ไปเพิ่นว่าเดือนเก้าหั่น
อ่า
ของ
เด้
ไอ้ที่เพิ่
บอกว่าเดือนเก้า
นซอน่ะเพิ่นซอเฮาบ่ใส่หมวกกันน็อกซื่อ
สาวบ่ได้ใช้กันน็อก
โถมีหมวกกันน็อกกับปันป้ายนั่นป้ายเพื่อนได้มาว่าหาไปเอานี่
เพิ่นว่า
เฮามาก็ค่อยไปเอาเนาะ
แม่น
เป็นมาแล้วตำรวจห้ามประสาบเพิ่นว่าขึ้นในใจนี่ไม่ห้ามประสาบนะคือว่านี่ใช่ลมนี่แล้วตายก็ให้เขาตายเสียก่อน
อืม
ไปว่านั่นนี่
โอ้ยเนาะ
เว้าแล้วก็เป็นห่วงกันแหล้วเนาะ
มันเป็นห่วงมันเป็นห่วง
จะขึ้นจังแม่นตัวเองก็ลมแห้งแล้วป่ะ ขึ้นจนตาแล้ว
<laughs>
เพิ่นไปเบิ่ง
<coughs> ไหนลูก
อยู่ไสเพิ่นว่าอยู่หลัก10นี่นะ
โอ้นี่ให้เอื้อยบ่นี่
เอาหนังสือตำรวจบอกเพิ่นว่า
นู่นให้เอื้อยบ่นี่น่ะ
โดย
หนังสือตำรวจนี่คืออยู่บ้านโคกอ้าวเพราะว่าอยู่หลักคนหลัก10อยู่บ้านโคกโคกแล้วบ่
อ๋อนู่นให้เอื้อย น้องเตี้ย โต
สบายดีอยู่นะ
สบายดีก่อน
เลย
ไปไหนมื้อนี่
บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไส
ว่าสิออกไปดิน
พอลอกเลยลูกบ่แข็งก็ย่าลูกมันสิ
อยู่เฮือน
โดยว่าสิออกไปดิน
ไม่ออกไปไสก็
ว่าสิออกไปดิน
ไปดินใช้ล่ะ
ไปดิน
ไปลิน
อยากเมื่ออยากออกไปดิน
ไปดิน
เอออยากออกไปลินพุลินนั่นอยู่บ้านพ้นซิมพุ
อ๋อ
โดย
ว่าจะไปออกไปดิน
โดย
พาประตูไปเบิ่งเสาบ่
โดยว่าตู้เราอยากไปเบิ่ง
อ๋อโดย เสามาเมื่อคืนนี่พี่น้องเนาะ บ่แม่นตอนคืนนะตอนแลง เมื่อวานนี่มาพี่น้องเนาะ ตอนแลงวานนี้เพิ่นมา
นนมาเว้านำเอื้อยเตี้ยมึงอยู่ลูกบัดเห็นในคลิปคือเบิ่งดีแท้
อันนั้น เห็นบ่นุ่นเห็นบ่
เออลองเว้านำเอื้อยเบิ่งอยู่หะถามเอื้อยเบิ่งอยู่เอื้อยบอกเลขเป็นได เรื่องเลขนี่เอื้อยถามเอื้อยโลดบ่ของบ่คา ไผน่ะ
เห็นบ่พอน่ะ อันนี้มันมีตอมมันมีกระตอมกล้องอยู่ดีเนาะอันนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ย
เห็นเป็นโตบักใหญ่หนึ่งบ่
แจ้งอยู่บ่กล้องมันนั่งล้มกันอยู่พุ่นบ่
โดยแจ้งอยู่
อยากยุ่งหลายเนาะนน
แจ้งอยู่
ยุ่งหลายหลาย
ตอนแรกยุ่งอีกหลายเนาะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยดุ่ม
ยุ่งหลายเลย
เอาว่าสิตบยุงกะไปทบบ่นี่ เอานุ่นจนหัวน่ะ โอ้ย
นนทายเขียวบ่นะ
บ่ได้ถ่ายแขวเฮียน
ยังเห็นได้อ่ะ
นะ
<laughs> กินขนมลาย
ยุงกินได้อยู่นี่น่ะเนาะ
บ่เฮ็ดลูกอะ บ่เฮ็ดลูกบ่บังลูกบ่บัง
คือว่าบ่มีข้าวกินบ่ล่ะ
ไปนั่งอยู่ข้างไอ้เตี้ยไปจังเห็นไป
โดย
เบิดแล้วข้าวน่ะ
หมดแหละ
ยังอยู่จักโล
นั่งเรือหาโล
เหลือ5โล
โดย
ผู้ไปนั่งน้ำพอจังเห็นไป
ยังเหลือ 5 โล
ไปนั่งข้างไอ้เตี้ยพุ่นไปจังเห็น
ซื้อเทื่อละโลหลายๆบ่
โดย
โลเท่าไรข้าวอยู่นี่
ยังลูก
โลเท่าไหร่แม่ ใจ โล 15
บ่ใครมันจะตีนเปื้อนนะ
โอ้ยเนาะแมงมีพักมันก็ตบแมงไอ โอ้แมงมีพี่น้องเนาะบ่จักเหมือนตอมเนาะเพิ่นเบิ่งจักว่าคือตาคนบ่จักเนาะหรือตอมเด้
เลย
ตากล้องคือตาคนบ่
โดยลูกบ่หยังลูก
อย่าเปิดรถบ่
จุดเลย
เฮ้ยไปกดมาหยังลูก
ป้าจะเอาอันนั้นให้เอื้อยป้า
กดเด่นบ่ได้ลูกมันเพให้กดบ่ได้เลยเข้ารถบ่ได้เลยลูกเอ้ย
กดบ่ได้เลยได้ดูเอ้ย
กดเด่นบ่ได้ลูกเอ้ย
กดแต่เขาบ่ได้มีแต่พากันนอนเผาคือน้องเตี้ยนี่แหละ
กดเดี๋ยวมันเพได้ลูกเอ้ย
พักนอนเผาคือน้องเตี้ยนอนเผารถจักรนี่
ไปไปพี่น้องเนาะมาพี่ก่อน
ไปมาพี่มานั่งถ่ายยังแบบบ่มีแมงมี
ตัวเองก็หากันย่างไล่นี่คลั่มช่ำคู่มือนี่กะ
เป็นหยังน่ะ
เป็นไม้ตุ้มเดียว
ฮะ
เป็นไม้ตุ้มเดียว
เอ้าสั่งว่าแต่
เนี่ยเป็นไอ้แกง หากันอยู่
กระเป๋าสองเทื่อ
ไปเป่าเอาได้ เด้
เช้าแล้วก็บ่กล้าเพิ่น
เบื้องนี้ไม่ได้กระปูก็ตอนเฮ็ดออกอะเด้
เป่าหากับมันโยบนั่น
เป็นเฮากระดูกบัดนี้
ต้มตัวนี้ตัวนี้
ตะกี้นะมันไข่ลืบเบิดน่ะนี่เป็นไม้ตุ่มเดียวเพิ่นให้คลำ โอ้กินได้แต่ปลา
บ่แม่นบ่ผีเผลอ
บ่ของไม้ตุ่มเดียว
มัน
ก็มันสิเจ็บออกฮ้อนแห้งนะกินมักทั่ว
ฮ้อนเอาฮ้อน
ลูกสาวซื้อเพอมาให้ กินมักทั่ว
ไปเป่าแล้วเช้าบัดนี้เนาะ
ไปเป่าแล้วมันหากระโยบบัดนี้เพิ่นให้คลำเพิ่นว่าห่างมันยังเลิก
โอ
คันกินนั่น้ สิตายเพิ่นว่าเป็นได้อ่ะมันสิแดดำเขาเลยเส้นเลือดแตก
เอา โอ้
หากมันเลิกเด้ ป้าแต่มันออกฮ้อนนั่น
บ่ได้นอนเมื่อคืน
เอาน้ำใส่คางเม่นสิก็ป้าอายมันเท่าขึ้น
บุดๆเด้อเนาะ
คือเฮาจูไผนี่ จนว่าโจมคาสิแล้วห้องไห้อยู่เนี่ยมันเจ็บเด้มันไข้เบิดหลังตีนเนี่ย
สักยาสักบ่เช้าเนาะสักยาสักให้เติมนะ
อยากกะซักบ่ได้เขาว่าเอาไม้ตุ่มเดียวเอาครึ่งก็
ชักยาบ่ได้อีกอันนี้น่ะ
บ่ได้แล้วไม้ตุ่มเดียว
ซ้ำเพิ่นเติม
ซักมันก็เลือดแตกแล้ว ทั่วโตเฮาก็ตายเลยทันทีเลยแล้วเพิ่นบอก
ครับ เออเนาะตาย้านแท้พี่น้องเอ้ย
เอาบ้านเฮาก็ บ่บุญบ้านป้าหั้นเด้เป็นปีนั่นก็จนหามขึ้นเฮือนแต่หมอมีเด้ หามเมาเฮ้ย
เออ
เราพิษกินหมึกทั่วคือกันนั้น
ว้าผู้น่ะเอาเข็มมาชักยาในตู้บ่
เลย
<laughs> ลูกจะกินของหวานได้ลูกเอ้ยมื้อนี้น่ะลูก
เลย
กินหลายลูกเอ้ย
ป้ายุงหลายแท้ไปนอกลูก
ไปซะเนาะว่านั่งอยู่นอกมันแจ้งมันยุงหลาย
ยุงหลาย
มาช่วงตอนแรกน่ะโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ไหวหูแดง
สองเฒ่าเพิ่นสวีทกันบ่สั่งเด้บ่
เบิ่งว่าจันได้
เนาะ ฮะ
เป่าจัน
เป็นหยังน่ะ
เกิดอุบัติเหตุ
เอ้า ช่างว่าแท้
นี่รถแล้วรถใหม่แล้วนะ
รถใหม่แล้ว
พอจันเกิดอุบัติเหตุเหรอ
รถชน
อ๋ออยู่อันกบเฮากินว่าข้าวว่านี่แหละว่านี่
กุ้งมากุ๊ก
ที่เราเคยกินบังเกิบเคยขาดเคยย่าง
เพิ่นถอยมาตามบ่
จังว่าตัวนี้เบิ่งอยู่
จังว่า
กำลังเบิ่งได้
เพิ่นมาตรงบ่หรือว่าทางไป
ไป แบบหากันอันนี้เนาะแบบบุบเข้าไปเลยอันนี้เนาะ
แบบว่าเพิ่นมาตรงนั้นต่ำเลยบ่หรือจังไดเนาะ
จักจังว่า
แล้วหากเอาลงแม่นบ่หรือว่าจังได
หาก็ลงแต่ว่า
อ๋อแต่ว่าบ่มีหยังแตกไปบุ้มเข้าไปซื่อ
บุ้มเข้าไปเนาะ
บุ่มข้างๆมันเนาะ
เนาะ
นั่นแหละ
นั่นแหละ ดีนะคนบ่เป็นหยังเนาะ
เออห่านดงเห็นพุ่นเนาะ
ฮ้านบ่เฮากินข้าววานนี่เด้บ่จิต
ไปเจอกันในได้นี่เนาะ
เจอกันแบบใดเด้อันนี้เนาะ
จัก
ย้านแบบว่าย้านแบบบ่โอ้ยเนาะเฮาก็บ่จักเนาะต้องเบิ่งคลิปบ่ได้เนาะ
เกิดไปเห็นพี่น้อง แม่น
แม่น
ว่าเฮ็ดใดพี่น้องเอ้ย
ก็ได้บ่เข้าบ่
<laughs>
เอามีแต่ว่า มื้อนี้ก็
มานำกัน
มานำกัน
พระเอกน้อย
อันน้อยเฮาก็มา
มาวัดกันเบิ่งอยู่หา9
เอา
ปีกับ4 ปีอ่ะ
ยืนเฮียงกันด้วยฮะลองยืนเฮียงกันด้วยผู้ใดสูง
บ่ได้
นี่
เอาหัว
เอาไปเป็นลูกว่าสองคนนี่แหละนี่
เออ
เอื้อยกับน้องแน่
เฮ้ย
เอ้ยกับน้อง
เออกับน้อง
เออ
ได้อยังบ่เอ้ยนะ
โอ้
คือเด้อ
อยากได้บ่เอื้อยนะ
กล้องก็อยากมืดแท้
เห็นบ่ เห็นบ่
อยากได้บ่เอื้อยนะ
เห็นบ่เห็นบ่
อยากได้บ่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อันนี้เป็นพวกกินอย่างเดียวเจ้าน่ะลูกเอ้ยเจ้ากินหลายได้กินหวานนะลูกเอ้ยมื้อนี้
คืออยู่ได้ล่ะเนาะเอ้ยกับน้องคืออยู่
เออ โอ้ยเนาะ
โอ้ตาข่อยได้ลูกสาวใหญ่จุมนี่มีแฮงเลยข่อย
สาวลูกชายไปสิเนาะ
โอ้ย
<laughs>
อยากได้แท้ลูกสาวดิ
มามาเอาเครื่องลงก่อน จักหน่อยฝนสิตกพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาไปช่วยแม่
ซื้อขยางมาให้อีกบ่
ช่วยพ่อ
เฮ้ย อึ๊บ บ่ซื้อถมข้าวหั้นแหล้ว บ่ได้แล้ว บ่ซื้อถม
ยังนี่
ยังนี่น้องเตี้ย ฮะ
เอาอีกละ
เอาไปบ่ได้บ่
นม ขนม
เบิ่งอันนู้นนี่
นี่ อันนู้นได้บ่ลูก ถือได้บ่
ได้บ่ ได้บ่ มาช่วยเวียกพ่อได้มื้อนี้ได้ ได้บ่ อ่ะ
ได้อยู่
โอ้ ไป ย่าง ย่าง อ๋อ ธรรมดา
บ่ธรรมดา
ได้ย้อนอยู่ใส่เนาะ ปานนั้นบ่อยากให้เรามาบ่แซ่นนี่เนาะ เออ ย่อเตียงกันได้ย้อนอยู่ได
ดังจนพุด ไปลูกไป พากันย่างไป
ไปย่างก่อน
ย่างได้บ่นู่น <laughs> พอได้ช่วยเนาะ มาทางนี้บาดนี้ โต พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่แม่นเบื้องข่อยนี่
ฮะ บ่ถึกเบื้องบ่นี่นะ
เบื้องบ่นี่
บ่ถึกเบื้องน่ะมันบ่แฮงบ่
บ่แฮงได้ ถ้าแม่นเบื้อง
เออ
หาเฮ็ดบ่
มาขึ้นเทิงเลย
ขึ้นเทิงได้บ่
เอ้า หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ตุ้ม
อุ้ย
บ่แฮงเด้เนาะ
โต กระสอบเพิ่น โอ้ เพิ่นหม่องเพิ่นหยิบเลย พี่น้องเอ้ย ซื้อข้าวมาให้น้องเตี้ยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ กระสอบบักใหญ่เลย โอ้ น้องเตี้ย ซื้อหมี่พร้อมพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วน้องก็ยากเลยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อยากเมือแอบอยากเมืออยู่กินนี่เนาะ โอ้ยว่ะ อยากเมือแหละ มันเมื่อยขี่รถแล้วบ่จักแหละ
ขี่แบบมื้อหนึ่งให้คุ้มเลยนะ
ขนมนมพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ สิมาต้อนน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โธ่ เอาอยากเก็บไว้สองอย่างนี่ ทางอยู่นี่บาดนี้ โธ่ ได้ยินว่าทางน้องเพิ่นเข้าเบิด เข้าเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ คือสิได้ล้นเติบอยู่ดอกบัดนี้เนาะน้องเตี้ย
โดย
ประมาณจักเดือนนี่ ฮอดบ่จักเดือนนี่
เดือนปลาย
เดือนปลาย
สามคน
น้องเตี้ยนี่กินหลายอยู่บ่เจ้า
กินบ่อยากหลายปานใด
บ่อยากหลายปานใด กินเท่าอิ่มบ่ได้เนาะ
โดย
เฮ้ย ว่าเตี้ยสูงกว่านู้นอยู่เลย
เออ แล้ว 9 ปีเนาะ 4 ปีปลายแล้ว
เจ้า
กินไม่กับข้าว
นี่มักอยู่บ่นี่ มีรสนี่ เคยกินอยู่บ่ตัวนี้
บ่ เฮากินมีแต่รสแดง
รสแดง
กับรสส้ม
ลองเบิ่งตัวนี้ กินเบิ่งหลายๆ รสเบิ่งนำ แต่กินแต่รสเก่ามันบ่แซ่บเลย เชื่อ โอ้ ไก่จ้อเลย โอ้ สอบบักใหญ่ๆพี่น้องเนาะซื้อข้าวมาให้น้องเตี้ยเพิ่นมื้อนี้เนาะ กระสอบหนึงเต็มๆเลย50กิโลพี่น้องเอ้ยเนาะก็อันนี้ก็เป็นเงินของทางแม่เคพ่อจีพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าให้ซื้อข้าวมาให้น้องเตี้ยกระสอบหนึงเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาอีหล่าขอบคุญขอบคุณทั้งแม่เพิ่นแน่เนาะแม่เคพ่อจีเด้ออีหล่าเด้อ
โดยขอบคุณขอบคุณเด้อแม่เค
โดย
พ่อจีที่ซื้อข้าวขนมนมมีให้หลานให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพเข้มแข็งให้อายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำรวยร่ำรวยสาธุ
สาธุเนาะ พี่น้องเอ้ย คือสิได้ล้นเติมอยู่บ่บัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> ช่วงหนึงนี่น้องมันว่าเบิดข้าวพี่น้องเนาะก็พอดีทางแม่เพิ่นว่าให้ซื้อข้าวมาให้ กระสอบหนึง พอดีเลย เมื่อวานนี้ก็มาค่ำแน่พี่น้องเนาะออกมาแต่เลินแล้วก็เลยแวะส่งทางน้องเตี้ยแล้วก็พากันเมื่อเลย กินเบิดแล้วบ่ขนม ซื้อคืนเบิดแล้วโอ้เก่งๆจังเลยนี่เนาะ
ซื้อตั้งแต่ว่าชื่อนะ
ว่าคือ ว่าอัน เมื่อคืนนี่น่ะไปคือว่าซื้อหมู
ซื้อ
เอาเบิ่งดูใส่หยอดได้บ่
เนี่ย
ฮะ
ยังไม่เจาะแต่เจ้าบอกว่า
มาเบิ่งอยู่หาเบิ่งอยู่หา เพราะว่าเมื่อคืนนี่น่ะ เอ้ยยุงเจียวเนาะ ยังดุ
ตันไก่
เลี้ยงไว้
ตันไก่ไว้บ่ให้มาเจาะ
พาทางน้องเตี้ยเพิ่น แวะซื้อขนมพี่น้องเนาะ
เอ้ยอย่า
เพิ่นอยากได้หมูว่าซั่นพี่น้อง <laughs> อยากได้หมูมาเลี้ยงว่าซั่นโอ้ย
เมื่อยเลยนี่
โอ้ <laughs> เมื่อยบ่ดุเมื่อยหยังนั่นน่ะ ฮะ เมื่อยหยังน่ะ
เมื่อยอยากไป
เมื่อยอยากไป เมื่อยอยากไป <laughs> เมื่อย
บ่อยากลงเลยนะรถนี่เนาะ
โอ้ยเมื่อยอยากไป เนี่ยบ่ต้องมาพอได้มื้อเด้อ
มื้ออื่นอยากไป
ห่า มื้อก็ไปคือเก่าว่าซั่น มาแล้วบัดจากเมื่อ <laughs> ม่วนได้มาบ่สิม่วนบ่ม่วนบ่มาบ่สิ ฮะม่วนบ่ เฮ้ยมันยังอันนี้ดอก มันเคยเห็นบ่ ฮะ อ๋อโตโอ้เลือกสีเลือกเองบ่นี่น้องเตี้ย ฮะ
สีแดงมันมีเหรอหมูได้นี่น่ะ
หมูแม่นบ่หมูดอก
แม่น
หมูยังนี่อ่ะ
หมูดัง
ฮะใช่
หมูดัง
หมูดัง จะมานั่งน้ำน้องดีๆอันนั้นเอื้อยดีๆนะเจ้า
ที่มานั่งพี่
อยู่มานั่งอยู่พี่ไหม ของเอื้อยเด้อนี่เด้อแก้เบิ่งอยู่แก้มาเบิ่งอยู่ห่า
แค่เป็นบ่เจ้า
เจ้าฮู้ว่ามันหมูนี่มันกินหยังอันนี้น่ะ
กินเงิน
กินเงิน <laughs> มันได้กินห้ำบ่จ้ะ
บ่มันกินบ่ได้
โอ้ยเจ้าก็คือบ่หาซื้อหมอกซื้อหมูแล้วมันกินหอกกินห้ำได้ผู้ไปซื้อหมูกินเงินสิปุโธ่
บ่มัน
แล้วสิเอาใช้มาหยอดใส่ใช้เอามาเกลือนี่เนาะ มาแก้มึงดูดู
ไก่เพิ่นก็สินั่นน่ะเด้
เชื่อ นุ่นได้นุ่นอยากได้บ่แบบนี้น่ะ
แกะแบบได้น่ะ
ยังนุ่นแก้เป็นบ่ลูก
แกะแบบตู้เขาได้แกะเป็น
มึงพอสิแก้ฮะ
แกะแบบใด
เพิ่นให้บอกวิธีแกะเพิ่น
อ๋อนุ่นสิแก้ใช้ดึงดึงดึงดู
แบ
เออบ่ได้ลูกบ่ได้
มันบ่แม่นนะดึง
อ๋อต้องเฮ็ดจังซี่ลูกเอ้ย
เอาลงยัดลง
นี่นี่นุ่นนุ่นนุ่นดึงบัดนี้ ดึงตัวนี้ลูกนี่จับตัวนี้ก่อน
ดึงลุ่มพุ่นลูกดึงลุ่มพุ่นเออ
มันมีล็อกเด้ ตัว
ตัวได้บัดดิ
ตัวใดบัดนี้ <laughs> ดึงลงซี่นี่ลูก ดึง นี่
ยังบ่มี
เอ อ บ่ แกะได้จะแกะซอยเอื้อยบ่เจ้ากะ โอ้เพิ่นสิเลี้ยงใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสิเลี้ยงเต็มนี่ก็เติมนึงอยู่ได้นี่
ใครอยู่ดอกหมูยังบ่มีปาก
ใช่เอาแฮงตันอยู่อิ่มแล้วไปแจ้งกันนี่น้องเตี้ย
เด้
บ่
ฮะ
ยังบ่อิ่ม
ยังบ่ได้อิ่ม
มื้อตามองๆเนาะหมูกันเนาะ อันนั้นก็มักบ่จัก
ช่อง <laughs> อันนู้นช่องพี่น้องเอ้ยเนาะ
น่ะ
ใช่ด้วย
อันนี้มันชื่อบ่ใช้ได้
เอาเพิ่นมาเจาะดูเอายังเจาะน้องเตี้ย
เอามีด
เอามีดบ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตัวนึงก็ยังบ่เต็ม
ใช้เอามาเจาะดู
อันน้อย
สิใช้สิเจาะได้บ่ได้บ่ได้นี่ ฮะ เจาะได้บ่
จังไรตัวนั้นยังบ่เต็ม
บ่ต้องไปถ่ายนั่นเต็มมันก็โทษเนาะ
ยังเหลืออีกประมาณ50มันจะเต็ม
เออ
ว่ามันสิเต็ม
มันสิเต็มเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
สองโต
มันน้อย
เอาตัวใหม่ก็ต้องเลี้ยงตัวใหม่แล้วก่อนเนาะ
ไม่เอาเจ็บไหมว่าไอ้นู่นนี่
เด้นะลูกก้มลงเก็บเอาลูก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เป็นจังไดน้องเตี้ยคืออยากเลี้ยงหมูเลยแท้นี่เนาะ
ไม่เอาเจ็บไหม
ก้มลงเก็บเอาลูกล่ะ
บ่
จะมีคนมาหาเฮาอยู่บ่ล่ะบัดนี้น้องเตี้ย ฮะเลี้ยงหมู <laughs> เลี้ยงหมู เลี้ยงหมูนี่สิมีคนมาหาอยู่บ่เด้บัดนี้เนาะ
มันแกะยาก
แกะยากบ่นี่
เนาะตัวมันต้องปาด
แต่มือย่านนี่แหละ
มันปาดออก
ปาโตหยาบอยู่เด้นี่
พอแล้วบัดนี้
เอาซำนี้ก่อน
มันหยอดบ่ได้
แห้งมานะต้องใบอันนี้ได้น้องเตี้ยนี่
บอกเขาจะเอาไปน้อยฮะ
ต้องใบนี่ บ่ต้องใบนี่แห้งมาในเช้านี่ มันยังเช้าเข้ามาเลยเด้
เอาเรื่อยๆเอาเพิ่นอยากเอาเป็นผู้หยอด
<laughs> เออโอ้ยระวังบาดมือเด้
เบิ่ง
อ่าฮะนี่สิเป็นผู้ยอดบ่เด้อ
ระวังบาดมือได้อีล่ะ
เออโอ้
ตัวนั้นมันคือออกง่ายที่สุด ตัวนั้นเอื่อยง่ายออก
ยับออกมาอีกหน่อยหนึงอีล่ะมัน
บ่มีไปเอาออกให้
จะ
เราปาดออก
มันก็ต้องปาดออกคือเก่านั่นแหละ
เรางัดแล้วก็ปาด เด็ก
อันนี้ปีนสิคือเก่าบ่ จะต้องติดไว้ได้บ่ได้เด้อ
ยันแมงเงินขี้ขาบเข้าไปกัดได้
เงินเพิ่นให้ไว้ใช้แต่ว่า ไว้นี่บ่ได้ใช้เลยน้องเตี้ยเอ้ยไว้นี่นะ
มันเต็ม YouTube
หมูกินแล้วแล้ว
เออบ่กินแต่มันบ่ได้ใช้ได้ให้นุ่นแฮงมาให้เอา อ๋อขอนเงินขอนคำขอนทงขอนไทยบ่นี่พุ่นลงไปเลย
อิ่มเด้อหมูตัวนี้มา
ยังบ่อิ่ม
อันนั้นเลี้ยงให้เลยเด้
นนเลี้ยงให้เลย อานนท์ยังบ่มีหมูแล้วอานนท์ก็
เอาอันนั้นบ่มีหมู่แล้วอันนั้นน่ะบ่ซั่นน้องเตี้ยนั่นแหละ
ต้องหาหมูแล้วอานนท์
เอาสองโตวหา อยู่เรือนผู้สิเต็มเลยแต่ว่ามันน้อย
บ่ หลายตัวแท้นี่เลี้ยงหลายตัวแท้นี่
ประมาณเป็น2-3แสนแหละนะ
เอ้านอนหลายๆตัวได้สิเนาะ เก็บไว้ให้หยังเก็บไว้ให้หยัง ฮะ เก็บไว้ให้หยังหยอดหมูไว้น่ะ
เก็บเอาไว้ไปโรงเรียน
ไว้เข้าโรงเรียนโอ้ดีแล้วจ้ะ
ไปโรงเรียนเราบ่มีปึ้ม ปึ้มเราเบิดเลย
ปึ้มเบิดแล้วเฮ้ยมื้อใดสิเปิดจ้ะ
สอบเบิดเลย
เอ้าไม้ตัวนี้คือปิดได้อะ
มาเปิด ปิดมาไป
ยันไปลงหาหมีบกินนี่เนาะ
อืม
เอามา
หึ เอาไม้พอเลยลูกเจ้าก็สิใช้คือกันบ่เดียวกัน
อืมเพิ่นเห็นเอื้อยใส่เด้
เจ๊
โอ้ยบ่ถือกันใช่ใช่สิเด้อเบิ่ง
เพิ่นเห็นเอื้อยใส่เด้
โอ้โอ้โอ้
เอานี่มือนุ่นบ่ลูก
โอ้โอ้พ่อ
ไส
ให้พ่อเป่าให้อยู่
เบิ่งพอสิหนีบให้นุ่น อยากใส่พอแล้วนี่จ้ะ
เห็นเอื้อยใส่เด้
เออหายใจใหญ่แท้นี่ ว่าพอแล้วมือกันเนาะ ไปได้ม่วนประมาณพอมื้อนี้น่ะ ม่วนบ่
อย่าไปกดมันดอก
ฮะ ม่วนบ่ม่วนอยู่บ่ ว่าเป็นเว้าเก่งคือน้องเตี้ยอยู่บ่นี่ ฮะ
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่ พ่อพาไปไสแหน่มื้อนี้ลูก ฮะ
พ่อพาไปหาบ่าวดาวอ้ายดาว
อ้ายดาว
ไอ้ดาวแล้วก็ไผอีกแหน่
ตู้อุชา
อ้ายจ้า
ตู้ <laughs> ตู้ <laughs> นางงามๆลูกไผสิเฮ็ดจังซี่ลูก
เออนั่ง
ป้าลุงเบิ่งอยู่เด้อหาลูก อยากมานำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ ไปซะเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
ว่าสิกลับป้าได้บัดนี้เด้อเอาไว้เด้อข้าวเด้อ
โดย
ไว้กินพี่น้องเอ้ยเนาะในครอบครัวแล้วก็ถือว่าคุ้มได้ล้นเติบอยู่ได้ซื้อข้าวซุมื้อนี้ก็แฮงราคาแพงพี่น้องเอ้ย โลนึงคันคือข้าวงามนี่ก็17พุ่นบ่จักเนาะ คือว่าข้าวธรรมดาอยู่ในเกรดธรรมดาก็ 15,000 ประมาณนี้
หมายถึงเงินบาทบ่
บ่สิเงินกีบนี่เฮานี่แหละ 15,000 กีบโลนึงอะนะ
โอ้ต่อโล
ข้าวสารต่อโล แพงแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ຫາລູກມານັ່ງຢູ່ ມານັ່ງໃກ້ພໍ່ຢູ່ ຖ່າຍຮູບກ່ອນໄປ. ເອົາ ນັ່ງ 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 ນັ່ງ.
ເກີບເລີຍຈ້າ.
ໂອ້ ເກີບນະ.
ເກີບເຫ່ຍເລີຍ.
ຂໍກົ້ມເກີບໃຫ້.
ເອີ ເກີບເຫ່ຍເລີຍ. ເອີ ມັນນີ້ເນາະ.
ເອີ ຖ່າຍຮູບຢູ່ ເບິ່ງ ເອົາລົງມາຢູ່ນະ ເອົາລົງມາລຸ່ມພີ້ ຈັ່ງບໍ່ບັງເຈົ້າ. ເອີ ລົງໄປອຸ້ມ ເອີ.
ເອົານີ້ກໍໄວ້ລູກ ມັນຈັ່ງບໍ່ນັ້ນ.
ເຈາະໃບບໍ່?
ໂດຍ ເອົາເນາະ ມາບາດນີ້.
ມາ ແນມມາເດີ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເອີ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຄືເນາະ.
<laughs> ໄປ ມາກັບປ້າເດີບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ເອີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປໆ ດຽວມີໂອກາດວ່າຊິພາໄປເດີ ເດີ.
ໂດຍ.
ຫາມື້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ໃນຊ່ວງນີ້ຍັງອັນຢູ່ ພາໄປພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ສອງໝ່ອງເພິ່ນຢາກໄປ.
ໄປນ້ອງຕຽນບໍ່?
ໂດຍ ວ່າຜູ້ໃດ ມື້ໃດໄປກັບອານຸນຄືເກົ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ເອີ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຍັງ ດຽວນັ້ນກ່ອນ. ເອົາ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ພົບພໍ້ກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜິດພາດປະການໃດກະຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ທາງບ່າວແສນກະຊື້ເຂົ້າມາໃຫ້ທາງນ້ອງເຕ້ຍມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ເຄ ພໍ່ຈີເດີ ເພິ່ນໄດ້ຊົດຊ່ອຍເຂົ້າມາ ເຂົ້າສານອາຫານແຫ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃຫ້ກັບທາງນ້ອງເຕ້ຍເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ແມ່ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງເດີເນາະ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສົມຫວັງດັ່ງປາດຖະໜາ ຂໍໃຫ້ມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ສຸກກາຍສຸກໃຈເດີແມ່ເດີເນາະ. ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງຕະຫຼອດປອດໄພພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ອານົນກະ <laughs> ຍັງລູກ?
ບໍ່.
ຮະ?
ຢາກໄດ້ຕົວນີ້.
ເອີ ບໍ່ ຂາຍໄດ້ເບິດຢູ່ດອກ ຂາຍໄດ້ເບິດຢູ່. <laughs> ເອົາ ເອົາ
ໃຈບ້ອງແມ່.
ໂດຍ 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 ລູກ ໂດຍ. ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ລາເລີຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ອານົນຢາກໃຈບ້ອງ.